นะ ดูคลิปที่สอง
เพราะบวรของชาวโศกอาตมาจึงมั่นใจว่า มันเป็นของจริงในยุคนี้ ที่ กำลังก้าวหน้า มันยากมากเลยจนอาตมาเอง นะขออ่านตรงนี้หน่อยก็แล้วกัน บันทึกไว้เองว่า นะรู้สึกนะ อาตมาทำงานมารู้สึกสะดุดใจลึกๆนะสะดุดใจลึกๆว่าที่อาตมาเทศ ธรรมะมาเนี่ยหรือว่าบรรยายธรรมะของพระพุทธเจ้ามานานหลายสิบปี นะเกือบ50 ปีละ ถ้าอธิบายถ้าจะว่ากันจริงๆก็ถึง50 ปีแล้วล่ะเพราะตั้งเป็นฆราวาสอาตมาก็อธิบายมาบ้างแล้วแต่มาบวชนี่มาบวช13มัน47 ปี ทำงานจริงเลยเต็มสภาพพอออกมาบวชแล้วอาตมาไม่ได้ทำงานทางโลกทำงานทางธรรมตลอดมาเลย47 ปี นะ อาตมาบรรยายมานานขนาดนั้นคนฟังก็ไม่ค่อยกระเตื้อง นะรู้สึกสะดุดใจของตนเองคนฟังก็ไม่ค่อยกระเตื้อง คงจะเพราะไม่ค่อยรู้เรื่อง นะ อาตมาก็พยายามไม่ได้หลงตัวเองอะไรนะ คงฟังเพราะไม่รู้เรื่อง อาตมาก็ว่าอาตมาพูด พยายามแล้วนะที่จะให้มันง่ายให้มันชัด ให้มันดีที่สุด อย่างมั่นใจว่าไม่ผิด ไม่ผิดเลย นะ ถูกต้อง พยายามแต่เขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง หรือแม้รู้เรื่อง ก็ไม่ซาบซึ้งเข้าไปในใจจนทำให้สำนึก แล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งผิดพลาดของตน ไม่ถึงอย่างนั้น นะไม่ซาบซึ้งเข้าไปในใจจนกระทั่งทำให้สำนึกแล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งผิดพลาดของตน ถ้าที่มันเป็นอยู่อย่างนี้นะอาตมาก็มาวิเคราะห์วิจัยแล้วก็เห็นว่ามันเพราะอะไร มันคงเพราะเหตุว่า ชาวพุทธหรือว่าประชาชนคนไทยเนี่ย เชื่อถือความเป็นคณะสงฆ์ใหญ่ หรือว่าคณะเถรสมาคมเนี่ย มากกว่าเชื่อหลักฐานที่เป็นพระวจนะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีในพระไตรปิฎก แล้วอาตมาก็นำเอาพระไตรปิฎกเนี่ยมายืนยันมาอ้างอิงมาอธิบายขยายความให้ฟังกัน ยืนยันจริงๆเลยอ้างอิงจริงๆเลยท้าทายเอาไปยืนไปกำหนดเลยพระไตรปิฎกเล่มเดียวกัน พระไตรปิฎกฉบับเดียวกัน ก็พยายามยืนยันแล้ว เขาก็ฟังที่อาตมาเอานำมายืนยันมาอ้างอิงนั่นแหละฟังไปงั้นๆน่ะ ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรว่า เอ๊ะมันน่าตกใจฮะมันน่าสะดุ้งฮะมันน่าเอ๊ะ มัน จริงตาม ที่โพธิรักษ์ว่านี่ว่ามันตรงกับของพระเจ้านี่นะเพราะงั้นเราโอ้โหมันสะดุ้งจนเขาต้องเอาไปแก้ไข เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ มันไม่เกิดอะ ใช่ไหมเนี่ยมันก็เกิดแต่มันน้อยอ่ะมันน่าจะมากกว่านี้โดยเฉพาะเถรสมาคมหรือว่าคณะใหญ่